โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับค่าย truemove นะครับ เป็นจำนวนหกตัวด้วยกันนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับลองสมัครให้ครบทุกตัวก่อนนะครับผมเพื่อจะมีสักตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้อยู่นะครับผม โอเคครับคำแนะนำก่อนการสมัครนะครับก็ไม่ควรที่จะมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับหรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอกำลังใจจากเพื่อนนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปรับชมรหัสตัวแรกเลยนะครับ โอเคครับ รหัสตัวแรกนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสในนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้ากิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็ห้าวันนะครับผมก็ไม่เสียค่าบริการอย่างแน่นอนนะครับก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับ ถัดไปนะเป็นตัวที่สองนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม โทรออกนะครับ รหัสในนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันนะครับผมอันนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับเป็นตัวที่สามนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสในนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน สองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวัน นะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับเป็นตัวที่สี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสิบกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันเลยนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับ <coughs> ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับถัดไปเป็นตัวที่ห้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม โทรออกนะครับรหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนหนึ่งกิกเหมือนกันนะครับระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับเป็นตัวที่หกนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่ง ดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หกหนึ่งเก้าสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสิบสองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สี่เดือนนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับเน็ตที่ผมเอามาแจกในวันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลองสมัครให้ครบทุกตัวก่อนนะครับผมเพื่อจะมีสักตัวนะครับที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ